สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มีพี่บอกพี่ มีน้องบอกน้องเด้อครับเด้อ ให้เรียน ตั้งใจเรียนเด้อ ลูกๆ หลานๆ นี่ รู้จักบ่ว่าชีวิตชาวไร่ชาวสวนเนี่ยมันลำบากขนาดใด นี่มื้อนี้ก็ได้มาทำการไถไร่อ้อยนะครับ โอ้ย อ้อยก็ล้มระเนระนาด ตอนนี้ จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับผม พุ้นนะ อ้อยก็ล้มระเนระนาดเลย ชีวิตก็ได้ โอ้ย มื้อนี้ก็มาทำงานกับเจ้า 6610 นะครับผม ฟอร์ดแกร่งแบบไม่เกรงใจใคร แกร่งจริงๆ ครับผม วันนี้ก็มาทำงานไถไร่อ้อยกับเจ้าฟอร์ด 6610 รู้สึกว่าส้มตำปริญญานี่ จับขับรถไถนี่มันบ่คือกันกับจับสากจับครกเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ามันสิลำบากลำบนเสียเหลือเกิน โอ้ย จักเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เกิดมาเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง นี่เฮ็ดจั่งใดล่ะครับผม เกิดมาเป็นคนจนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่มือก็ดำปีปี โอ้ย บ่อยากสิพาก บ่อยากสิเซด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ครับผม ผู้ใดก็เห็นก็รู้จัก ก็บอกลูกบอกหลานนะครับเด้อ ให้ตั้งใจเรียน มื้อนี้ก็ได้มาทำงานไถ ทำการไถสวนไถไร่ พร้อมกับเจ้าฟอร์ด 6610 นี่แหละครับผม รู้สึกว่าเมื่อยเสียเหลือเกิน ออกเดินทางมาจากขอนแก่นเมื่อคืนนี่ตี 3 ฮอดนี่ 6 โมงเช้า มาขับรถไถสวนไถไร่ต่อ โอ้ย เกิดมานี่เป็นลูกน้องเจ้านายนี่ สะแม่นเพิ่นใส่คักกะดอกกะเดี้ยเด้ครับผม เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะครับ เกิดมาเป็นลูกน้องเพิ่น ต้องทำใจแหน่จักหน่อยล่ะครับผม โอ้ย บ่อยากสิพาก บ่อยากสิพาก เบิ่งแต่มือครับ ดำปีปี ดำปีปี โอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ พี่น้องเอ้ย เอ้ย บ่อยากสิพาก บ่อยากสิพาก มื้อนี้ก็จบงานแล้วครับผม พร้อมกับสิกลับบ้านแล้วครับ เจ้าฟอร์ด 6610 นี่แหละครับผม ก็พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านเนี่ย เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานเด้อครับเด้อ มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน ให้ตั้งใจเรียน ชีวิตมันก็ลำบากจั่งซี้แหละครับผม เป็นชาวไร่ชาวนา เสียเปรียบเขาอยู่วันยังค่ำนะครับ เฮ็ดจั่งใดได้ เกิดมาเป็นคนจนนะครับผม นะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ วันนี้พร้อมกันทั้งการกลับบ้านแล้ว ไปเฮากลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ กลับบ้านกลับซองแล้วครับ โอเคครับผม คลิปนี้แค่นี้นะครับเด้อ